ผ้าไตรผ้าขนหนูมี
อธิษฐานจบอธิษฐานนะครับ
กระเช้าแบนยี่สิบเก้าพรรษา
น้ำยกขึ้นครับพี่ครับ ครับยกขึ้นครับคุณยายครับยกขึ้นมาไหวไหมเอ่ย
ถ้ายายยกไม่ไหวเอามือจับเอาเด้อครับผม
น้ำไม่หนักนะครับบุญบารมีก่อเกิดนะครับไม่หนักนะครับเราจะได้
ยี่สิบพรรษา
ยี่สิบนะ
ขออนุญาตนะครับบันทึกภาพหลวงตาได้ตลอดนะครับหลวงตาไม่ห่วงแต่ว่าให้นั่ง
ไม่รู้
นั่งถ่ายรูปให้หน่อยนะครับ
ใครจะว่ายังไง
อนุญาตให้ถ่ายรูปตลอดนะครับแต่ว่าให้นั่งนะครับ
ขอนั่ง ถ่ายรูปได้ครับ
ขอความกรุณานะครับ
ยี่สิบพรรษาครับ ยี่สิบเก้าพรรษาครับปู่ครับ
นั่งนั่งหมดเลยครับนั่งหมดเลยนั่งครับนั่งนั่งครับนั่งนั่งนั่งหมด
นั่งลงครับนั่งลงให้หมดนะครับนั่งลงให้หมดนะครับ
นั่งครับหลวงตานั่งครับถ่ายรูปได้นะครับถ่ายรูปได้แต่ว่าให้นั่ง นั่งลงนะคะนั่งลงนะ นั่งให้หมดนะครับถ่ายรูปได้ครับ นั่งนั่งครับตานั่งครับข้างหลังนั่งครับ
ทำท่าพนมมือครับคนท่านพนมมือครับ
อ่ากระเช้าแบนกระเช้าแบนของเรา ศูนย์สองกระเช้าแบน มีอีกไหม แบนกล่องมีอีกไหม
ข้างหลังเข้าถวายแล้วครับเข้าประเคนเลยครับ เข้าเลยครับอาจารย์
อ่ะ เราถวายก่อนนะครับ ผ้าไตรในกล่อง
ถวายท่านเลยครับ ถวายองค์เจ้าวัดถวาย เจ้าวัด
แบรนด์นี้ถวายด้วยครับแบรนด์นี้เอามาจากรถเราใช่ไหมถวายด้วยเลยครับ ปู่ครับ ปู่ครับ
ให้น้อย เอาสุดยอดเลยวันนี้
น้อยเดินมาด้วยครับจากราชบุรีนั่น
จ้ะ โอเค สามทิศสามทิศ
ยกอธิษฐานเอาเลยครับหลวงตาเดินไปเลยนะครับยกขา
เตรียมเลยครับเดี๋ยวหลวงตามาแล้วอย่างเร็วเลย
ปู่ครับ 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 เดี๋ยวผมเอาน้ำลงให้นี่หนึ่งคันรถน้ำครับ ครับปู่
อาจารย์ครับ
ครับ
เดี๋ยวคุณก็บอกเลย
อ่ารถน้ำในขบวนนะครับรถน้ำในขบวน ที่เต็มแล้วนะครับอ่าลงวัดอภิสิทธิ์หนึ่งคันรถนะครับ รถน้ำในขบวนสองแปดไหมครับ
ยกอธิษฐานเลยครับยกอธิษฐานเลย
รถน้ำในขบวนนะครับ
วสองแปดรถน้ำลงวัดอภิสิทธิ์หนึ่งคันรถ
สองข้อความครับหกหนึ่งครับ
น้ำแกะไปเป็นสิริมงคลได้นะคะน้ำไม่แพ้แกะได้เลยนะคะ
ยายยกน้ำด้วยยกน้ำถวายเออ
ลงไปเอากลับไปบูชาได้เลยจ้า น้ำไม่แพ้แกะได้เลยนะคะไปเป็นสิริมงคลนะคะ
ถวายหลวงตาด้วย
คนถ่ายรูปด้านหลังนะครับอย่ายืนนะครับนั่งลงครับนั่งลงครับนั่งลงครับถ่ายรูปนั่งลงครับ
แกะน้ำไปเป็นสิริมงคลได้นะคะน้ำไม่แพ้แกะได้เลยจ้า แกะน้ำไปเป็นสิริมงคลนะคะน้ำไม่แพ้
สองครับ
ข้าวกล่อง
แกะได้เลยนะคะ
รถสี่วนถูกต้อง
ถูกครับถูก
มาสองแปดครับ
แกะน้ำไปเป็นสิริมงคลนะคะน้ำที่หลวงปู่พอแล้วนะคะ
ตามศูนย์หนึ่งติดตามศูนย์หนึ่ง
ข้อสองครับ
ติดตามศูนย์หนึ่งจากคณะติดตาม
ข้อสองครับคณะติดตาม
บ้านอยู่ขวามือ บ้านขวามือฝั่งเดียวกับปั๊มปตทนะครับเลยปั๊มปตทมาประมาณ สองร้อยห้าสิบเมตร
สิ่งใดที่ถวายนะครับให้ยกขึ้นมานะครับยกขึ้น
บ้านขวามือ
อ่าครับรับทราบครับ
มาระวังพื้นนะครับ
สาธุครับสาธุอนุโมทนาบุญครับ
แล้วสิ่งใดที่จะถวายนะครับยกขึ้นมาครับยกขึ้นมายกขึ้นมา
แกะน้ำไปเป็นสิริมงคลนะคะน้ำไม่แพ้แกะได้เลยนะคะสักขวดสองขวดนะคะที่เหลือวางไว้เดี๋ยวจะหามาเก็บนะคะ แกะน้ำไปเป็นสิริมงคลได้เลยค่ะ
อนุญาตบันทึกภาพหลวงตาได้ตลอดเวลานะครับแต่ขอความร่วมมือในการนั่งนะครับ
สิ่งใดถวายยกขึ้นมาครับอย่าวางกับพื้นครับสิ่งใดถวายยกขึ้นมาครับ
นะคะ น้องน้ำถวายเลยนะคะด้านหน้ายกน้ำไปรอเลยค่ะ
ยกขึ้นมาเลยครับเราถวายนะครับยกขึ้นมาเลย ยกขึ้นมาครับยิ่งสูงยิ่งดีครับยกขึ้นมาครับ ครับสิ่งใดที่ถวายครับยกขึ้นมาครับ ครับสิ่งใดถวายยกขึ้นมาครับ สิ่งใดถวายยกขึ้นมาครับน้ำครับยกขึ้นมาเลยยกขึ้นมาครับยกขึ้นมาครับยกไว้เลยครับยกไว้เลย
ยกน้ำถวายเลยค่ะด้านหน้ายกน้ำรอเลย
ยกไปเลยครับยกไปเลย สิ่งใดถวายยกขึ้นครับ
น้ำขวดเดียวยกขึ้นรอเลยนะคะ
สิ่งใดจะถวายครับยกขึ้นมาครับ ถ้าถ้าสามท่านสี่ท่านให้แตะไว้ครับถ้าสามท่านสี่ท่านแตะไว้ครับ
จับสองแพ็คนี้ด้วยครับ
ครับครับสองแพ็คสองแพ็คไว้
ซ้อนครับซ้อนซ้อน
แก่น้ำไปเป็นสิริมงคลนะคะน้ำนะคะแก่ได้เลยนะคะ แก่น้ำไปเป็นสิริมงคลนะคะน้ำที่ถูกพอแล้วนะคะเป็นสิริมงคลค่ะ
อ้าวหลบด้วยนะครับถ่ายรูปเสร็จหลบนะครับถ่ายรูปเสร็จหลบนะครับ
เรากลับไปบูชาได้เลยนะคะ
รถเปิดไซเรน
แก่น้ำไปเป็นสิริมงคลได้นะคะน้ำนะคะแก่ได้เลยนะคะ
ดอกไม้นะครับเสร็จแล้วกลับไปไหว้พระที่หิ้งพระนะครับไปไว้ที่หิ้งพระเองนะครับดอกไม้นะครับถวายแล้วก็ เอาไปบูชาพระได้เลยนะครับ
มงคลนะคะน้ำนะคะแก่ได้เลยค่ะ เดี๋ยวที่เหลือช่วยยกขึ้นรถกระบะข้างหลังนะคะ แก่น้ำไปเป็นสิริมงคลนะคะแก่น้ำไปเป็นสิริมงคลนะคะน้ำนะคะแก่ได้เลยจ้ะ
มาสองแพ็คขึ้นไปแตะกันไว้นะครับถ้าแพ็คเดียวยกขึ้นมาครับ ดอกไม้ถวายแล้วเราสามารถไปบูชาพระที่บ้านได้นะครับ
แก่น้ำนะคะมันเป็นสิริมงคลนะคะน้ำแก่ได้เลยนะ แก่น้ำ แก่น้ำ
นั่งลงครับนั่งลงครับนั่งลงครับอย่าข้างหลังครับกล้องกล้อง
แก่น้ำเป็นสิริมงคลนะคะน้ำนะคะแก่ได้เลยนะคะ
ซ้อนครับ
ครับยกครับเลยยกขึ้นเลยครับ แพ็คเดียวยกขึ้นมาครับยกขึ้นมาครับยกขึ้นเลย ที่จะถวายครับให้ยกขึ้นมานะครับ หลวงตาเคาะศีรษะแล้วให้กล่าวคำว่าสาธุนะครับ
ยกอธิษฐานรอเลยนะครับหลวงตาเดินไปเด้อ
ดอกไม้นะครับถวายแล้วเราสามารถเอากลับไปที่
ยืดตัวตรง
บ้านได้นะครับ
หน้าครับ
บ้านได้
หลังตรงครับหลังตรง
สามแพ็คเรือแตกประเคนไว้นะ แพ็คเดียวยกขึ้นนะครับ
เจ๊ ข้างหลังเลยครับ
สิ่งใดจะถวายให้ยกขึ้นมาครับสิ่งใดถวายยกขึ้นมาครับ
ยกสองแก๊สนะครับถ้าไม่ไหวแต่ไว้ครับแต่ไว้แต่น้ำไว้พี่
นั่งลงครับกล้องขนาดด้านหลังนั่งลงครับนั่งลงครับ ขึ้นมาครับ สิ่งใดถวายยกขึ้นนะครับ ดอกไม้เสร็จแล้วเอาไปไว้ที่พระที่บ้านนะครับถวายเสร็จแล้วครับ
แต่กันเหมือนเมื่อกี้นะถุงละแตกมือแตกกัน
ยกน้ำขึ้นมาครับ
ท่านจะแวะ แวะร้านร้านปุ๋ยใช่ไหมครับหรือร้านอะไรนะ
อ่ามันเลยแถวแถวปั๊มปตทผมไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรนะครับ
ปตท
ครับ
มีมีข้างหน้า เป็นร้านปุ๋ยเหรอฮะหรือร้านอะไรนะ
เดี๋ยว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 ผมเช็คให้ครับ
ร้านอะไร เดี๋ยวทำให้แล้วก็ผมจะได้วางกำลัง
ครับ เจ้าหน้าที่เขาถามว่าเป็นร้านปุ๋ยเหรอ
ร้านร้าน ร้านปุ๋ยอยู่ขวามือขวาไปด้านขวาใช่ไหมผมจะได้ปักรถให้
สิ่งใดที่ถวายยกขึ้นมาครับสิ่งใดที่จะถวายยกขึ้นมาครับ
ไม่เก็บขนมครกให้ผมเลยเอ้ยขนมถ้วย พี่นาน
เจ้าของบ้านอนุญาต
วันวันนี้คนเยอะไม่ง่วง
ไม่ง่วง
วันนี้ไม่ง่วงวันนี้ไม่ง่วง
ไม่มีเดี๋ยวก็เดี๋ยวท่านจำวัด
สิ่งใดที่จะถวายครับยกขึ้นมาครับสิ่งใดที่ถวายยกขึ้นมานะครับยกขึ้นมานะครับถวายลงพื้นนะครับ
<laughs>
สองร้อยเจ็ดนะครับนะครับ ไปว่ามาครับผู้ชายดูว่าเจ็บรถสองร้อยเจ็ดดูรถ จราจรฝั่งขวามือครับเลนขวานะครับฝั่งขวามือ ดูจราจรด้วยนะครับระมัดระวังด้วยนะครับ
นี่รู้มาจากไหนหลวงตา ตาเจ้าค่ะพอเจ้าค่ะเดินทางโดยสวัสดิภาพนะเจ้าค่ะ
ถามตรงเลยนะ
ไม่เอาครับไม่เอาเก็บไว้
ปัจจัยเก็บไว้หลวงตาไม่รับปัจจัยนะครับ เก็บไปใช้เลยนะครับ
นำน้ำยกถวายหลวงตาครับ
ยกน้ำขึ้นครับยกน้ำขึ้นครับสิ่งใดที่จะถวายครับยกขึ้นมาครับ
ฐานรอเลยนะครับเดี๋ยวไม่ทันนะครับหลวงตาเดินไปนะครับยกอธิษฐานรอนะครับ
ที่
สิ่งใดที่จะถวายครับยกขึ้นมาครับสิ่งใดที่ถวายยกขึ้นมาเลยครับ
ต้องบอกขอประชาสัมพันธ์ออกห่างนิดหนึ่งมาใกล้บอกมีอะไรดูไม่ทัน ใกล้ไป
สิ่งใดที่จะถวายนะครับ ยกขึ้นมาครับสิ่งใดที่ถวายยกขึ้นมาครับยกครับยกไม่หนักครับ รับคุณรับรับนี้ครับไม่หนักครับ
ไม่วิ่งตัดหน้าท่านนะครับอ้อมไปเข้าด้านหลังนะครับ
ยกอธิษฐานรอเลยนะครับหลวงตาเดินไปกับท่าน ยกยกยกก็ได้เอาวางกับพื้นแล้วก็มือแตะนะครับ
เด็กๆนั่งลงครับนั่งลงลูกนั่งลง
กันแดดนะครับกระเป๋าสะพาย กระเป๋าเงินเบี่ยงไปด้านหลังทั้งหมดนะครับ
ดอกไม้ ดอกไม้ถวายเสร็จแล้วไปบูชาพระที่บ้านได้เลยนะครับ
ยกอธิษฐานรอเลยครับหลวงตายังไว้นะครับผม ยกอธิษฐานรอเลยครับหลวงตายังไว้นะครับผมยกอธิษฐานรอเลย กอดปูกอดแม่กันแดด กอดที่ได้ของคุณแม่กอดที่ตั้งของหลวงตาจะได้เคาะหัวให้นะ แม่กอดที่ตั้งของผม
ศูนย์สองจอดนอกเลยไม่ต้องเข้า
ยกอธิษฐานรอเลยครับหลวงตาเดินไปนะครับเดินไวมากครับผม ยกอธิษฐานรอถ้าใครไม่ทันไม่ต้องไม่ต้องครับรอรอหลวงตาพักนะครับ
ยกน้ำยกน้ำขึ้นถวาย
ยืดตัวตรงครับเงยหน้าเอามือแตะน้ำด้วยนะครับ
จับน้ำจับน้ำ
จะมีกุญแจรถ กระเป๋าเงินเบี่ยงไปข้างหลังให้หมดนะครับ กระเป๋าเงินกระเป๋าสตางค์เบี่ยงไปข้างในนะครับกอดหมวกกอดแว่นกันแดดที่คาดผมนะครับจะได้สายตา
ศูนย์สองจอดนอกเลยจอดแถวๆนั้นแหละ
ยกสูงระดับอกนะครับยืดตัวตรงไม่ต้องก้มหน้านะครับถ้าก้มต่ำหลวงตาจะได้ก้มด้วยนะครับ
ตั้งตัวตรงครับ
นั่งยืดตัวตรงไม่ต้องก้มหน้านะครับยืดตัวตรงครับผม
โอลุมครับ
ยืดตัวตรง
ข้างในต้องไม่นั่งรอ
ติดได้ไหมครับพี่แดง
เบรกช่วงเช้านะครับพักเช้านะฮะ เช้าคืนนี้วันนี้นะครับพักเช้าเช้านี้นะฮะห้างหุ้นส่วนจำกัดสหบูรณ์วาปีปทุมเลขที่เจ็ดสี่สี่นะฮะ สาธุนะครับขออนุญาตยุติไลฟ์สดแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสาธุครับ